สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอีก EP หนึ่งเนาะต่อจาก EP ที่แล้วเป็น EP 2สำหรับ project car คันใหม่คันนี้นะวันนี้ก็จะเหงาเหงาหน่อยเพราะว่าถ่ายคนเดียวเพื่อนอีกคนนึงก็มาไม่ได้กักตัววันนี้ก็จะลุยเดี่ยวกับ coupe คันนี้นะคลิปที่แล้วก็ถ่ายให้ดูรอบๆตัวรถไปหมดแล้วแล้วก็ไม่มีอะไรเนาะจากคลิปที่แล้วเนาะก็คือแนะนำว่าเนี่ยเป็นโปรเจกต์ใหม่ของผมแล้วก็จะทำอะไรกับมันบ้างตัวรถยังไม่ทำอะไรกับมันเลยที่เราจะทำอะไรก็คือนี่เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูเลยวันนี้เยอะแยะไปหมดเลย ก็คือโปรเจกต์ของผมก็คือจะ วางเครื่องใหม่เนี่ยวางเครื่องใหม่เป็น K24 K24A ก็ซื้อเชียงกงมาเนี่ยแหละฮะซื้อท่อนตรงซื้อทั้งตัวมาซื้อเครื่องมา2ตัวนะตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ตัวนี้ตัวหนึ่งซื้อมาทำไมวะ2ตัวไม่เป็นไรก็ spare ไว้ตัวหนึ่งแหละก็อุปกรณ์เอาอุปกรณ์มันด้วยไงอันนี้ก็ซื้อท่อนตรงมาอีกตัวหนึ่ง step ของผมก็คือจะเอาเครื่องเดิมเลยเปลี่ยนแค่ cam กับปั๊มน้ำมันเครื่องเป็นของ Type R ตอนนี้ผมก็รื้อหมดเลยรื้อทุกชิ้นเลยรื้อมา ประกอบใหม่เนาะมันก็เครื่องเดิมเชียงกงอะเนาะเราก็ไม่รู้ว่ามันสภาพจะเป็นยังไงบ้างก็เลยรื้อประกอบใหม่หมดเลยชาร์ปมันก็จะมีรอยหน่อยนะผมให้ดูนะเนี่ยเห็นไหมเห็นชาร์ปไหมอึ๊บ นี่เห็นไหมมันก็จะมีรอยบางอันก็มีเป็นเส้นเป็น เริ่มจะไม่โอเคแล้วนี่ถ่ายออกมาดูเห็นไหมบางอันก็เป็นเส้นบ้างอะไรเงี้ยเห็นไหมเนี่ยเป็นเส้นเป็นอะไรเงี้ยผมก็จะเปลี่ยนใหม่โดยที่รื้อ rebuild ใหม่ทั้งตัวแหละเนาะอันนี้ก็เป็นก้านเดิมหมดเลยก้านเดิมชุดนี้ชุดกระเดื่องมันเห็นไหมสองฝั่งยังไม่ได้ล้างเลยเนี่ย วันนี้จะประกอบท่อนตรงก่อนเนาะเครื่องลูกสูบแล้วก็ล้างใหม่หมดเลยจากเดิมๆที่มีน้ำมันเยิ้มๆเกาะๆคราบอะไรเงี้ยเราก็ล้างให้มันเป็นแบบใหม่เลยประกอบเข้าไปใหม่หมดเลยอ่ะเนี่ย1 2 3 4ชาร์พวกนี้ก็เรียงไว้เฉยๆแหละแต่ก็เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่หมดเลยเหมือนกัน เนาะข้อเหวี่ยงเดิมนะไม่ได้ balance ไม่ได้อะไรเลยก็เนี่ยแหละจะใช้ของเดิมทั้งหมดเลยแต่จะใช้ปั๊มน้ำมันเครื่องของ DT5 แล้วก็ cam ผมใช้เป็นของ FD2 เนาะ แต่ชุดฝายังไม่ได้ทำนะฝา <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะรื้อออกมาแล้วก็วางไว้เลย cam เดิม แล้วก็เปลี่ยนตรง cam เกียร์ตรงนี้เป็นของ Type R เหมือนกัน มันจะบิดได้เยอะกว่าองศามันจะเยอะกว่าหน่อยก็เดี๋ยวเปลี่ยนชุดฝาไว้ก่อนเดี๋ยววันนี้จะมาทำประกอบท่อนตรงประกอบใหม่หมดเลยก็โดยใช้อุปกรณ์มาตรฐานของที่เขาใช้กันนั่นแหละก็มีพวก feeler gauge พวกเนี่ยพวก ตัว torque เนี่ยเราก็ใช้ยี่ห้อนี้นะก็ใช้หลายตัวเหมือนกันแล้วก็ใช้ตัวขันองศาอะไรเงี้ยก็ซื้อมาหมดแหละเพราะว่าของมันต้องใช้เนาะเล็กๆน้อยๆขันแบบน็อตบางตัวมันแค่แบบ 7-8 ปอนด์อะไรเงี้ยเราก็ต้องใช้ตัวที่มันถูกต้องอะเนาะก็คือจะใช้เครื่อง
Okay.
K24A เนาะ K24A เดิมๆเลยก็มีตุกติกนั่นแหละก็มีแคมนิดหน่อยอะไรเงี้ย แล้วเกียร์ผมใช้ลูกนี้นานแล้วซื้อมานานมากแล้วเกียร์ผมใช้เป็นเกียร์ DC5 6 speed นะครับถ่ายให้ดู DC5 6 speed เต็ดนะเนี่ยรหัสเกียร์ เป็นนี้นี่ Y2M3 นี่ ก็เกียร์มันจะค่อนข้างชิดหน่อยเป็น6เกียร์แล้วก็มีเต็ดเนาะมี LSD ด้วยเกียร์ก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วก็รื้อประกอบใหม่เหมือนกันเดิมๆเกียร์เป็นเกียร์6เกียร์ราคาตอนนี้ไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะซื้อไว้นานมากแล้วแล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆก็ซื้อมาเกือบครบแล้วแหละพวกเพลาขับพวกอะไรต่างๆเนาะแล้วก็ถ่ายให้ดูอีกทีนึงก็อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้ก็มีเนี่ยน้ำยาประกอบเครื่องซื้อหลอดเล็กมาไม่รู้มันจะพอเปล่าแต่น่าจะพอแหละใช้ประหยัดประหยัดเอาเครื่องตัวนึงประกอบนี้น่าจะพอแหละของเนาะใช้
Okay.
CRC เนาะเพราะว่ามันซื้อง่ายหาซื้อง่ายด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ชาร์ปผมก็ใช้ชาร์ปเดิมนะไดดูอ่ะชาร์ป มีพี่เขาแนะนำมาว่าตัวนี้ก็ใช้ได้อะไรเงี้ยก็เลยมันก็ไม่ได้แพงเนาะมันก็ถูกดีให้ดูเบอร์ที่ใช้นะเป็น standard นะ K20A K24A อันนี้เป็นชาร์ปอกนะจะใช้เหมือนกันนะ K20 กับ K24 standard แล้วก็อันนี้ชาร์ปก้านจะไม่เหมือนกันนะก้านจะเป็นของ K24A เลยนะตัวนี้จานนี้ก็เป็นเขาเรียกกันลุนอ่ะเขาเรียกอะไรนะบ้านเราเรียกกันลุนชาร์ปกันลุนก็คือมันก็คือเป็น washer อ่ะนั่นแหละส่วนแหวนก็นี่เลยแหวนคือซื้อของไม่ได้ซื้อของศูนย์ใส่เลยอ่ะเพราะว่าไม่รู้จะไปซื้อไงเนาะก็ร้านอะไรเขาก็มีพวกแบบนี้ขายมันก็โอเคแหละมันก็ญี่ปุ่นเหมือนกันน่ะแหวนลูกสูบก็ใช้นี่ TP Piston Ring นี่แหละ ก็ซื้อมาวันนี้ประกอบแค่นี้แหละจะประกอบแค่ท่อนล่างให้เสร็จเนาะแต่ส่วนนี้กล่องที่ผมจะใช้กล่องตัวนี้นะลิงก์ มอนซูนโอเคนะผมว่ามันราคาดีด้วยแหละราคาก็ดีแล้วก็เขาใช้กันเยอะอะผมก็เลย อยากลองแหละตัวนี้เป็นลิงก์มอนซูนส่วนพวกอุปกรณ์รอบนอกเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนใหม่หมดเลยเนาะพวกเนี่ยพวก
Okay.
O-ring ต่างๆในเนี้ยผมก็แยกไว้หมดแล้วอุ้ย เนี่ยแยกไว้หมดเดี๋ยววันนี้ก็มา ประกอบแม่งเริ่มยังไงวะประกอบเครื่องก็คงเดี๋ยวขั้นแรกก็คือต้อง clearance แหวนลูกสูบก่อนแหละแล้วค่อย clearance ข้างล่างข้อเหวี่ยงอีกทีหนึ่งก็ข้างล่างข้อเหวี่ยงเราใช้พลาสติกเกรดสีเขียวนั่นแหละที่เขาใช้กันทั่วไปอ่ะ เนาะเดี๋ยววันนี้มาทำประกอบเครื่องกันดีกว่าสำหรับโปรเจกต์คันนี้ไม่เคยทำนะผมไม่เคยทำมาก่อนเลยเหมือนกันนะไม่เคยก็คือเพิ่งเล่น Honda อะไรอย่างที่ทุกคนเห็นเลยเพิ่งทำ EG ไปคันเดียวนั่นแหละมีความคิดว่าเฮ้ยถ้าเราประกอบเครื่องเองได้อะเรา คงจะภูมิใจดีแหละอะไรเงี้ยรถเราประกอบเครื่องเองอะไรเงี้ยมันต้องวิ่งได้ดิก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีแหละ แต่เราประกอบด้วยตาม manual ทั้งหมดนะ manual ของเครื่องอ่ะทั้งหมดเลยประกอบตามทั้งหมดเลยมันก็ต้องใช้ได้แหละแล้วเราก็ clearance อย่างตัวค่าตัวเลขมันก็ถูกต้องอะไรเงี้ยมันก็น่าจะใช้ได้อ่ะยังไม่รู้เหมือนกันประกอบเครื่องตัวแรกไม่เคยทำรถมาก่อนเลยในชีวิตนี่คือตัวแรกของผมเลยไม่รู้จะเป็นยังไงแต่ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยแล้วกัน เยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็เรียงไว้เรียงไว้นี่แหละก้านเนี่ย1 2 3 4ก้านก็ก้านเดิมเลยนะเนี่ย RBB ของเดิมหมดเลย ก็อันนี้ล้างเรียบร้อยมาแล้ว เดี๋ยวเราแกะ fitting ไม่ใช่ fitting วัด clearance แหวนลูกสูบก่อน เนาะเดี๋ยวผมตั้งกล้องถ่ายเอาแล้วกันแล้วเดี๋ยวก็มาค่อยมาดูทุกคนค่อยดูทีแล้วกัน ผมไม่ใช่ช่างไม่ใช่อะไรนะ ก็คือแค่อยากทำเองอะแค่อยากทำเองก็คือก็แค่ทำมันแหละ ก็แค่ซื้อของมาที่จำเป็นต้องใช้แล้วก็ทำไปแค่นั้นเองเนาะสำหรับประกอบเครื่องผมคิดว่ามันสำหรับผมนะไม่ยากมากอะคงจะยากตรง clearance นิดหน่อยอะไรเงี้ยก็คือแต่เราก็มีอุปกรณ์ครบอะมันควบคุมด้วย manual ของเครื่องตัวนี้อยู่แล้วอะเราไม่ได้เดาอะไรเองไงเราทำตาม manual หมดเลยเนาะก็คงจะเรียบร้อยไม่มีอะไรผิดพลาดหรอกมั้งเนี่ยให้ดูปั๊มน้ำมันเครื่องเห็นไหมเนี่ยของเก่ามันจะมี balance shaft 2ตัวนี้อยู่ทำให้เขาเรียกกันว่ารอบเครื่องอาจจะขึ้นช้าลงช้าอะไรอย่างเงี้ยตอนที่เราเหยียบคันเร่งอะเนาะก็เลยใช้ของDD5 ก็จะไม่มีตัวนี้แล้วจะปั่นโดยรอบเครื่องอย่างเดียวเลยแล้วไม่มีตัว balance shaft คอยแบบเป็นเหมือนเหวี่ยงช่วยแล้วอะเอาตัวนี้ออกแล้วใส่ตัวใหม่เข้าไปเป็นของ DC5 ก็นั่นแหละทุกคนก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะประกอบเครื่องตัวแรกว่ะแม่งไม่มั่นใจหรอกแต่คือต้องทำอ่ะเพราะว่าถ้าไม่ทำเราก็ยังไม่รู้ว่ามันจะได้ทำเองเมื่อไหร่อ่ะก็เลยทำเองแม่งเลยตั้งแต่ตัวแรกนี่แหละตัวนี้เลยเครื่องไม่ได้ทำเลยนะก็แค่ขัดกระบอกสูบเคลียร์เส้นมันให้มัน กระบอกสูบมันต้องมีเส้นที่แบบในกระบอกสูบเนาะแบบที่แบบให้น้ำมันมันเกาะเนาะก็นั่นแหละแค่ทำแค่นี้เลยแล้วเดี๋ยวมาประกอบใหม่เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีนึงเนาะเดี๋ยวขอเตรียมของเตรียมอะไรก่อนเพราะว่าก็ของก็เยอะเหมือนกันมันจะเป็นยังไงก็ไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีไปเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีนึง เมื่อกี้ก็วัด แกปของแหวนนะระยะห่างของปากแหวนนะอันนี้เป็นแหวนใหม่หมดเลยนะที่เราใช้วัด ก็คือก็เอาแหวนนี่แหละเนาะใส่เข้าไปตรงนี้แล้วก็ใช้ feeler gauge นี่ feeler gauge แล้วมันก็จะมีบอกเนาะว่าขนาดเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่เห็นไหมแล้วเราก็ใช้ตามสเปคเนาะตามสเปคมัน อันนี้ก็มีการขัดกระบอกสูบไปบ้างแล้วก็วัดได้ top ring อ่ะแหวนบนสุดเลยอ่ะมันได้อยู่ที่14 feeler gauge เนาะ 0.35 ทุกกระบอกสูบเลยเราก็จริงๆมันก็ประมาณนี้แหละตาม manual เนาะก็แล้วก็วัดแล้วก็จดไว้แล้วแล้วก็นี่เป็นสูบใครสูบมันเลยเรียงไว้ ต่อไปก็จะเดี๋ยวจะมาวัด clearance ของข้อเหวี่ยง เดี๋ยวประกอบนี้ก่อนเพราะว่าล้างไว้แล้วไงเนี่ยล้างไว้แล้ว ล้างไว้หมดแล้วเดี๋ยวเราจะมาประกอบ ลูกสูบกับแหวน แล้วก็ประกอบลูกสูบเข้ากับก้านก่อนก็ล้างไว้ไม่มีอะไรแล้วเลี่ยมๆไปเดี๋ยวมาเดี๋ยวนี้ตั้งกล้องถ่ายไปให้ดูแล้วกันเนาะง่ายๆแบบอาจจะไม่ได้พูดอะไรมากมายนะเพราะว่าทำคนเดียวด้วยก็ไม่รู้จะคุยกับใครเหมือนกัน ก็เดี๋ยวนี่แหละเดี๋ยวจะประกอบลูกเข้ากับก้านก่อน ก้านใส่ไปเรียบร้อยหมดแล้วดูให้ดีๆนะเนี่ยทางลูกศรเนี่ยก็ต้องอยู่ฝั่งนี้นะเนี่ยฝั่งตัวหนังสือเนี่ยสังเกตให้ดีๆก็จำไม่ได้หรอกถ่ายรูปเก็บไว้แล้วก็ใส่ตามให้มันเหมือนเดิมก็แค่นั้นแหละเดี๋ยวเรารอใส่อีกทีนึง ทีนี้มาเราจะมาวัด clearance ข้อเหวี่ยงกันก่อนในเลเซอร์สูบนี้ก็เราก็ล้างนะล้างหมดขูดกาวอะไรเนี่ยเอาออกให้หมดนะกาวอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องทาใหม่อยู่แล้วนี่ก็จะมาเดี๋ยวใส่ชาร์ปแล้วก็วัด clearance กันอันนี้ก็เป็นชาร์ปอกนะก็ลองเอามาเทียบกับของเก่าดูแล้วกันเนาะถ้าใครทำมาเนาะก็ซื้อมาเนี่ยตั้ง10ตัวนะนี่ชาร์ปอก standard นะใหม่ๆเลยนี่วิ่ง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 เปลี่ยนดีกว่านะถ้าใครรีวิวเครื่องอย่างนี้ก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วแหละถ้าเราจะทำนะมันจะใส่ผิดไม่ได้นะมันจะไม่ลงอยู่แล้วเดี๋ยวสังเกตเขี้ยวตรงนี้อันนี้มีเขี้ยวอยู่เห็นไหมจะลงตรงนี้พอดีนี่นี่ตรงนี้เขี้ยวจะลงอย่างนี้พอดีปึ๊บอย่างนี้ ก็นี่ไงเห็นไหมที่เราพลาสติกเกจที่เราวางไปอ่ะเห็นไหมแต่ละอันนี่ แล้วเราก็จะเอาเกจที่มาเทียบอ่ะจะเทียบไว้เห็นไหมก็จะได้ค่า clearance ของข้อเหวี่ยงของเรามานี่ 0.038 มิลลิเมตรเป็นค่ากลางๆนะมันจะมีติดอยู่ทั้งสองฝั่งเลยนี่ เดี๋ยวเราเอานี้มาลองวัดดูก็ได้นี่จะเท่านี้พอดีเห็นไหมอันนี้ก็จะใหญ่ไปเล็กไปนี่ ที่ราคาที่เราได้คือค่านี้เท่ากันเนาะทุกอัน ก็เดี๋ยวนี้เราก็จะทำความสะอาดเช็ดไอตัวพลาสติกเกจอะเช็ดออกแล้วเราก็จะประกอบจริงแล้วพอเรารู้ค่าของ clearance มันได้แล้วไงเราก็จะประกอบจริงก็คือประกอบไม่ยากนะก็คือขันน็อตตัวกลางเนี่ยตัวเนี้ย ขันก่อนก็ขันแบบเป็นแบบตาม pattern มันนะเนาะ1 2สลับบนล่างจากกลางออกไปข้างๆเนาะ1 2 3 4 5 6แล้วก็7 8 9 10 เนาะประมาณเนี้ยแต่จริงๆต้องถ้าจะให้ชัวร์ต้องดูใน manual อีกทีนะขันตาม manual จะดีกว่าเนาะแล้วก็ตัวนอกนี่ก็ขันเหมือนกัน pattern เหมือนกันตัวในเนี่ย20 22ป่ะตัวในอ่ะก็ขันก่อน 22 ฟุตปอนด์เอาปอนด์ขันก่อน 22 ฟุตปอนด์แล้วก็ใช้องศาขันองศานะขันไปอีก 56 องศาทุกตัวเลย 10 ตัว แล้วตัวนอกนี่ก็ขันเป็น pattern เหมือนกันแต่ขันแค่ 16 ฟุตปอนด์แค่นั้นก็จะเสร็จสำหรับท่อนล่างแล้วเนาะเดี๋ยวท่อนล่างมาเดี๋ยวประกอบก่อนเดี๋ยวเสร็จให้ดูอีกทีตอนหมุนตอนอะไรเงี้ยมันจะลื่นแค่ไหนอะไรเงี้ยสำหรับ clearance เท่านี้นะโอเคเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีเนาะ ก็เสร็จแล้วสำหรับใส่ ข้อเหวี่ยง ก็เรียบร้อยดีจะให้ดูเนาะเสร็จแล้วเราก็จะ torque ครบแล้วแต่มาบอกน็อตคร่าวๆก่อนก็คือน็อต main เนี้ยก็คือขัน 22 ฟุตปอนด์แล้วก็ขันไปอีก 56 องศาจะบอกให้ว่าซื้อเนี่ยมาแม่งใช้ไม่เป็นเว้ยเลยไม่ได้ใช้ขันองศาตัวเนี้ยแต่ตาม manual เขาให้บอกว่า 1 เหลี่ยมมันอะขันไป 1 เหลี่ยมอะเท่ากับ 56 องศาเห็นไหมจะ mark ไว้เนี่ยขันจากเหลี่ยมนี้มาชนเหลี่ยมนี้อะไรเงี้ยขันไป 1 เหลี่ยมอะมันจะเท่ากับ 56 องศาพอดีเราจะขันเท่ากันทุกตัวแล้วข้างนอกนี่ก็คือ 16 ฟุตปอนด์เนาะเป็น pattern อะสลับไปสลับมาเดี๋ยวก็มาดูกันหน่อยว่าหมุนติดขัดอะไรไหมเนี่ยข้อเหวี่ยงเดิมๆนะ shaft clearance กลางๆ ก็ลื่นดี ที่เราใช้อ่ะเราใช้จาระบีประกอบเครื่องเนาะเราไม่ได้ใช้น้ำมันเครื่องเนาะมันก็จะหนืดกว่าน้ำมันเครื่องปกติค่อนข้างเยอะเหมือนกันแต่ที่เราต้องใช้ตัวเนี้ยที่คิดว่าต้องใช้อะเนาะก็เพราะว่าถ้าเราเหมือนกับถ้าน้ำมันเครื่องมันไม่ได้เกาะอยู่อะแล้วเราสตาร์ทเครื่องครั้งแรกอะมันอาจจะเกิดความเสียหายได้เนาะเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยที่ชาร์ปที่อะไรเงี้ยเขาก็เลยใช้ตัวนี้ที่มันเกาะค่อนข้างเหนียวอยู่เหมือนกันอ่ะเป็นตัวที่แบบเหมือนกับตอนสตาร์ทครั้งแรกอ่ะเครื่องมันก็จะไม่เสียหายเพราะน้ำมันเครื่องมันก็แบบกว่าจะปั๊มขึ้นมาถึงตามแบบชาร์ปต่างๆแบริ่งอะไรเงี้ยมันก็จะใช้เวลานิดนึงแค่วิ2วิอะไรเงี้ยมันก็เสียหายได้แล้วไงก็เลยต้องใช้ตัวนี้มันก็จะเหนียวๆหน่อยหนืดๆเลยแหละแต่มันจะเกาะดีมากนะนี่ดู ก็ลื่นดีแหละวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมืดแล้วด้วยแหละเอาจริงประกอบตั้งแต่เที่ยงอะ <laughs> เสร็จแม่งมืดพอดีเลยอะค่อยๆทำอะเนาะเราไม่รู้เราก็เปิด manual ควบคู่กันไปด้วยอะไรเงี้ยถ้าใครก็คือเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะเอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะว่าเราวิธีใส่ข้อเหวี่ยงเราใส่ยังไงอะไรเงี้ยเป็นคร่าวๆให้ทุกคนดูเพลินๆไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราต้องมาใส่ก้านสูบเนาะลูกสูบอีกทีนึงคลิปหน้าแล้วกันเนาะแต่คลิปนี้ขอตัดจบไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนี่ลูกสูบเป็นไงไม่ใช่ลูกสูบข้อเหวี่ยง คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะสำหรับใครที่อยากจะลองประกอบเครื่องเองเนาะเพราะว่าผมกะว่าจะทำเองทั้งตัวเหมือนกันนะมีอะไรก็ฝากไว้ได้คอมเมนต์กดไลค์กด Subscribe ไว้กับ S'Son Garage นะไปละ